มาถึงแล้วนะครับรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับกำลังขับเข้ามาแล้วนะครับร้านค้าท่านใดที่ยังไม่ได้นำท่านด้วยนะครับทางเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับก็ สินค้านะครับณบริเวณตลาดสาชัยแห่งนี้นะครับเป็นนโยบายของทางท่านนายกณรงค์บุญบรรเจิดศรีนะครับและคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องมาให้บริการนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสัตหีบก็ต้องขอความร่วมมือกับท่านพ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ อขอความร่วมมือนะครับช่วยหาวัสดุอุปกรณ์ทุกๆท่านเลยนะครับเราได้เข้าไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับทุกๆท่านแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการปิดนะครับสินค้าของท่านนะครับรบกวนปิดเป็นการด่วนเลยนะครับ
พี่ไปกับน้องวันนี้พี่ไปฉีดกศน สมุดหอสมุดใช่ไหมฮะ แล้วก็หน้าโรงเรียนธรรมวิทย์ ไปกับน้องน้ำ
และในขณะนี้นะครับรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิดนะครับจากเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับก็ เริ่มดำเนินการพ่นน้ำยานะครับภายในบริเวณตลาดสาชัยนะครับซึ่ง ดำเนินการเข้าพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในซอยธรรมวิทยานะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับร้านค้าต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้นำวัสดุอุปกรณ์คลุมสินค้าของท่านนะครับไปไว้ในบ้านด้วยครับ ขณะนี้นะครับรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็กำลังทำการพ่นน้ำยาภายในเทศบาลเมืองสัตหีบในครั้งนี้
ไงครับเทศบาลออกมาช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้
ก็ดีอะค่ะ
เป็นไงครับตอนนี้ติดเยอะไหมครับ
ก็สามสี่คนค่ะเยอะมากเลย
แล้ววันนี้เทศบาลมาพ่นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น <laughs> นะมันจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะ
เออ
ดีใจอ่ะ
ครับ
ในในซอยน้ำฉีดให้หน่อยกลัวมากเลย
ครับ
เพราะบ้านติดอยู่กับเขาไง มันเป็นห้องแถวเงี้ยแต่มันติดกัน
อืม
ไม่
ครับอืม
มันไปอยู่ที่ร้านกันเต็มเลย
ครับป้า
ตรงหน้าดับเพลิงอะนะ
ครับครับ
มีอยู่ร้านหัวมุมอะ
อ๋ออ๋อครับครับ
เด็กมันไป ยี่สิบสามสิบคนมั้งไปมันไปนั่งที่ร้านอะ
ครับ ครับคุณป้า
อยากให้พ่นยาให้หน่อย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวหลานจัดการให้เดี๋ยวหลานจัดการให้ครับไม่มีปัญหา
จ้ะจ้ะ
ขอความร่วมมือ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขาบอกยังไม่ได้พ่นนะตอนนี้ครับ
เบาเบาสุดแล้วก็ปิด ตอนแรกขวามือ ขวามือ ขวามือ
ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสัตหีบ ที่ ยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับพ่นน้ำยาให้กับพี่น้องทางเทศบาลเมืองสัตหีบรวมไปถึง พี่น้องประชาชนที่ตากเสื้อผ้าเอาไว้นะครับกรุณาเก็บสินค้าของท่านนะครับเสื้อผ้าของท่านไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับก็ได้ดำเนิน
กับชิงช้าตรงนั้นมันอยู่ยาวเลย
นั่งอยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วแม่ก็ออกมา